บันทึกไทยเบฟหน้านี้ การพัฒนาด้านศิลปวัฒนธรรม
อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนหญิงต่อนักเรียนทั้งหมดเป็น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงญาณิศา ชุมพลกรัง กรุงเทพมหานคร
เครื่องดนตรีที่หนูเล่นเรียกว่าขิมค่ะ จุดเริ่มต้นของหนูก็มาจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่ชอบเสียงของขิมด้วย แล้วคุณแม่ก็เลยหาที่เรียนให้ ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆค่ะ เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกว่าเครื่องดนตรีนี้มันดีค่ะ เรารักเครื่องดนตรีนี้จริงๆ เข้ามาประกวดดนตรีไทยศรทองนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ครั้งที่ 2 ได้ที่ 6 ครั้งที่ 3 ก็ได้ที่ 2 ค่ะ เพลงที่เล่นเมื่อกี้ชื่ออนงสุชาดาค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ประกวดด้วย การประกวดศรทองก็ทำให้เหมือนกับว่ามาเจอเพื่อนๆดนตรีไทยด้วยกันเนี้ยค่ะ เยอะมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นแหล่งที่เปิดโอกาสให้เราเยาวชนก็มารวมตัวกันแสดงฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐาน และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ ด้านดนตรีไทยให้คงอยู่สืบไป
ก็อยากเชิญชวนให้เยาวชนรุ่นใหม่นะคะ มาฝึกเล่นดนตรีไทยดูค่ะ เพราะว่ามันมีเสน่ห์ต้องลองเล่นก่อนถึงจะรู้ค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน